สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะกลับมากับช่องอาริอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะอาริก็จะมาสอนทำแป้นพิมพ์น่ารักน่ารักนะคะ ขั้นตอนแรกให้ไปดาวน์โหลดแอปนี้นะคะ ให้ทุกคนพิมพ์ว่าแป้นพิมพ์สวยๆนะ แล้วก็กดตามเราเลย พอพวกเรากดเข้าไปที่รูประบายสี จะเลือกรูปตามสบายได้เลย โอเคพอเลือกเสร็จแล้วก็ ลองดาวน์โหลดนะคะ อันนี้เลือกตามสบาย แล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยนะคะทุกคน เรามาเลือกกันอันนี้เราใช้เลนแบบไหนดีมันก็เลนเหมือนกันนั่นแหละใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงเราเลือกเลนก่อนนะคะอันนี้ก็เป็น ยังไงเราก็เลือก ก็สีนี้เลย สีน่ารักเสร็จแล้วเราชอบสี ก็วันนี้นะคะบ๊ายบาย